บริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียง จำกัด นำโดย คุณธริชยา คัมภีรญาณนท์ รองประธานกรรมการบริหาร และประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงิน บริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียง จำกัด พร้อมด้วย ดอกเตอร์เจริญสุข ด้วงล้อมจันทร์ โพเงิน ที่ปรึกษาอาวุโสด้านบริหารงานทั่วไป คุณศศนัท เทพกิจ ที่ปรึกษาอาวุโสด้านแพทย์แผนประยุกต์ และพนักงานบริษัท เมืองเศรษฐกิจพอเพียง จำกัด รวมทั้งคณะทำงานโครงการ SkyMed NewGen มอบหน้ากากอนามัย สองพันห้าร้อย ชิ้น ให้กับชุมชนสุเหร่าแดง เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ขาดแคลนหน้ากากอนามัย
วันนี้ทางบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็นำหน้ากากอนามัยจำนวน สองพันห้าร้อย ชิ้นนะคะ มามอบให้กับชุมชนสุเหร่าแดงนะคะ ก็เบื้องต้นได้ทราบข่าวว่าชุมชนสุเหร่าแดงเนี่ยมีประชากรประมาณ สองพัน คนนะคะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากคือประมาณ สิบหก คน นอกนั้นก็มีอีกจำนวนอีกเยอะเลยที่ไปกักตัวอยู่นะคะ แล้วก็ทราบว่าเป็นชุมชนที่ขาดแคลนหน้ากากอนามัยมาก คือยังไม่มี ใครเข้ามาแจกเท่าไหร่อะค่ะ ก็ทางเมืองเศรษฐกิจพอเพียงเล็งเห็นตรงนี้ก็เลยนำหน้ากากอนามัยมาแจกในวันนี้ รู้สึกยินดีมากที่วันนี้ได้นำหน้ากากอนามัยนะคะมาแจกที่นี่เพราะว่าเล็งเห็นว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่แล้วก็ ก็แล้วก็มีมีความจำเป็นแล้วก็ยังขาดแคลนหน้ากากอนามัยมากก็ก็มีความยินดีมากที่มาในวันนี้นะคะก็ฝากถึงชาวชุมชนสุเหร่าแดงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะระมัดระวังตัวเองนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้ สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็เหมือนยังยังสถานการณ์ที่ยังแย่อยู่ ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ทุกทุกท่านนะคะ ออกจากบ้านเรือน แต่ว่าถ้ามีความจำเป็นก็อยากจะขอให้ระมัดระวังตัวเองให้ดี ก็คือสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ล้างมือเจลหน้ากากแอลกอฮอล์นะคะ คือนอกจากนั้นแล้ว เราก็ยังมีทางเลือกอื่นที่ยังให้เสริมอยู่เช่นแบบสมุนไพรไทย เช่นฟ้าทะลายโจรนะคะค่ะก็อยากจะให้ทุกท่านอาจจะหามาเสริมทานป้องกัน เพราะว่ามันไม่ได้มีอันตรายต่อร่างกายแต่อย่างใดอะค่ะ ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ ก็ ระมัดระวังตัวเองนะคะให้ดีนะคะ อย่ากาดตกก็คือเช่นว่าอยากให้มี social distance อยู่นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ออกไปไหนเว้นแต่มีความจำเป็นจริงๆก็ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างล้างมือเจลแอลกอฮอล์โดยตลอดอะค่ะค่ะ
โอ้มันมีรวมทั้งหมด นะหกชุมชน ที่ทางมัสยิดของเราได้ดูแลอยู่ขณะนี้ทีนี้ประชากรทั้งหมดไม่สามารถที่จะคำนวณได้ก็ต้องเป็นถึงก็ไม่มีก็ขณะที่มาตรการเราก็ระวัง ควบคุมกันอยู่ทุกขณะทุกเวลาประกาศประชาสัมพันธ์อยู่เป็นประจำ คือให้ป้องกันตัวเองดูแลตัวเองพยายามไม่ไปไหนออกไปไหนก็พยายามปฏิบัติตามกระทรวงสาธารณสุขที่เขาได้กำกับเอาไว้มันก็ขอภูมิใจครับดีใจ ที่ได้มีโอกาสได้มาแจกจ่ายให้กับบรรดาผู้ที่ต้องการใช้เวลานี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดก็คือแม็กก็ขอบคุณทุกท่านนะครับทุกหน่วยงานที่ทุกคนที่มา ให้ความสำคัญกับแมสที่ที่ที่ท่านได้เอามามอบให้กับทางมัสยิดของเรานี้ ด้วยความดีใจครับ